สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวรถตู้บาร์บี้ด้วยรถอาหารนะคะ มันทำอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะมันไปต่อไปไปได้นะคะไอ้ก็เปิดรั้วแล้วเราก็เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็วางได้นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะคะก็เปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นร่มที่ให้โจ๊กกินอาหารนะคะที่ลายนี้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ยกอาหารตรงรั้วเลยนะคะนี่อยู่ตรงรั้วเลย อยู่ตรงรั้วได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือโต๊ะกินข้าวไว้กินข้าวตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้สองอันเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเอาไว้เผื่อไปทะเลค่ะ อันนี้ก็เป็น ช่างมันเถอะค่ะ ไปดีกันค่ะ อันตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่เป็นของเล่นทะเลนะคะ นี่ค่ะไว้วางไว้ตรงนี้ได้ด้วยค่ะ และตรงนี้ก็คือรถที่นั่งนะคะแล้วตรงนี้ก็ อันนี้มันเป็นผมนะคะพวกผมว่าเราสีอะไรมันมีสีน้ำตาลกับสีขาวนะคะ แล้วเราก็แต่งตัวได้นะคะว่าเราจะสีอะไรเพราะสีม่วงมันหายไปแล้วค่ะก็เลยมีแค่นี้ค่ะแล้วก็มีกระเป๋าด้วยค่ะ นี่ค่ะกระเป๋า สีชมพูลายน่ารักน่ารักของบาร์บี้ แล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนสีผมได้เพราะว่าคิดว่าจะเอาสีน้ำตาลหรือสีขาวดีถ้าสีขาวกดไลค์ แล้วถ้าสีน้ำตาลก็กดไลค์ค่ะ นี่เราแค่เอาผมสีดำดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ลายน่ารักน่ารักเพื่อนๆจะให้เราแต่งตัวสีเหลืองหรือสีชมพูกดไลค์ด้วยนะถ้าเอาสีชมพูก็แล้วกัน เรากดได้นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบแป๊ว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 ค่ะคนก็ถือกระเป๋าได้ด้วยนะคะ มันดูชื่อเบื่อบาร์บี้ โอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นบันไดนะคะสามารถขึ้นสไลเดอร์ได้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่สไลเดอร์นะคะมันสไลเดอร์ได้เดี๋ยวเราจะช่วยสไลด์ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กระตาบาร์บี้ก็ขึ้นได้นะคะ แล้วก็ลงเลย ชื่อมาจากที่ DIY นะคะ แล้วเราก็ขึ้นใหม่ก็ได้ค่ะ นี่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 แล้วถ้าเราหิวแล้วก็ไปกินอาหารกัน หิวแล้ว แล้วเราก็ไปนั่งได้เลยว่าก็ไปนั่งรอเลย เนี่ยค่ะ ตรงก็เป็นที่นั่งค่ะ มีเกตที่นั่งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ขับรถนะคะ มันหมุนได้ มันหมุนด้วย ที่แบบนั่งรถได้ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เก็บแบบนี้นะคะ นี่เก็บได้เลย แล้วก็เก็บได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปิดได้ด้วย แล้วก็นี่นะคะ สีชมพูเหมือนกันตรงนี้ แล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ได้รู้ว่ามันเท่มากเลย มันเป็นใจใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดค่ะ ปิดตรงนี้ แล้วเราก็ปิดตรงพวกนี้ แล้วเราก็ปิดตรงนี้นะคะ ตรงนี้พวกนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ถ้างั้นขอไปก่อนละ บ๊ายบาย